สวัสดีจ้าตีผีผีบอก
สวัสดีครับ
เป็นจังไดงวดว่าหันมาคือจังคือคักว่าสิขอลงคลิปเนี่ยก็บ่ให้ลง
ว่าได้มั่นใจอยู่ครับผมว่าเขา
เอาจังได๋ค่อยวางสั้นบ่มั่นใจคือถือฮอดสามตัวคือเขาว่า
ผมก็ถือกผมก็ถือกงวดแรกหนึงครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มาบ่
ครับ
หั่นล่ะมันเริ่มเข้าแล้วตอน
เอาคือว่า90ก็ถือซั่น
ผมก็ถือกผมก็ถือกครับผมก็
อา ก็เลย
บ่
ถือกซื้อมา10 16งวดแล้วผมก็ถือก
โอ
เริ่มถูก้จาก90แต่ว่าหันบ่
ครับ
หังบ่ได้ซื้อ
ตีบ่ได้ถูก
ครับ
แต่มีคนโทรไปถามเพิ่นอยู่
เออ
แม่ดวงเฮงนี่ล่ะโทรไปถามเพิ่นบอกมาอยู่ว่าอั่น
อ๋อ
ตีผีบอกเพิ่นก็บอกอยู่นี่เลข90ว่าซั่นหันเพิ่นก็บ่ได้ซื้อคือกันเพิ่นว่า
บ่ได้ซื้อ
ครับ
มันหัวกะออกหนึ่งเพิ่นบ่มักเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยพลาดโอกาสนั้นซ้ำ
ครับ
บาดนี้งวดว่างหันก็ ได้ยินแต่ตีเว้าให้ฟังแต่ว่าหันบ่ได้ลงคลิปเนาะ
ครับ
เพราะว่าตีอันเพิ่นย้าน FC เสียเงินว่าซั่นให
ครับ
เดี๋ยวตัว
้
ฝันว่าดีฝันว่า
FC ว่าซั่นว่า
อ่า
หมากัด
หันละให้ชัดเจนก่อนว่าซั่นจังค่อย
ครับ
อืม
สิ
ครับ
บอก
ครับ
บัดนี้ไปลักถือผู้เดียวซ้ำบัดนี้
เออฮอดสามตัว
ครับ ครับ
จ้ะ
ถือก็
แล้วแม่นจังไดบัดนี้มาหยังมื้อนี้สร้างมาพ้อกันประสบเหมาะคักแท้ซั่นดิ
ว่าสิตั้งใจมาบอกนี่แหละครับ
บู๊
บ่บุ้
ครับ
ย คักแต่ว่า
ย FC ตั้งใจมาบอกเลยใจ
ครับครับ
เสียหน่อยก็เจอูบ่นี่
ครับ
โอ้ยคือคักคือแน่แท้
เริ่มมั่นใจแล้วนะครับ
โอ้มั่นใจเริ่มมั่นใจงวดว่าหันขอสัมภาษณ์ก็บ่ให้ลงคลิปบ่ให้หยังทั้งสิ้น
มันไม่ได้มั่นใจมันไม่ได้มั่นใจ
ฝันมาจังไดก็ถือคักถือแน่แต่งวดว่าหัน
ฝันว่าไปขอเลข
อืม
แล้ววันนี้ผีไม่ยิ่งนะ ก็เลยย่างมาย่างมา ย่างมาคือยังสิไล่นี่ล่ะผมก็เลยลุกออกหนี
อืม
บัดนี้พระเพิ่นก็เลยว่า อิหยังคือมาหาขอเลขว่าซั่นมันบ่แม่นทางไปนิพพานนี่ว่าซั่น
อืม อืม
ฮ่าฮ่า
บัดนี้
บอกคือเขา
ผู้ชื่อว่าน้อยน่ะก็เลยอั่น คนรู้จักชื่อว่าน้อยน่ะ ก็เลยอั่น บอกว่าตี๋ตี๋ไปเอารถเราออกแหน่ว่าซั่น
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยพาไปเอารถออก บัดนี้ไปเอารถออกแล้วบัดนี้หมาก็เลยกัด
อืม
อืมหมากัดนี่บ่แม่น
ก็เลยว่าย้านเลขบ่ถูกเลย
ข่าวร้ายเด้อ
ก็เลยครับ
บ่ให้สัมภาษณ์ว่าหมากัด
ครับ
หมากัดไสล่ะติ
ถือก็บ่ได้หลายดอกครับ
หมากัดเป็นเรื่องดีดิ
บ่
ถือก็บ่ได้หลายดอกครับ
โอ้เพราะว่าบ่ทันมั่นใจ
ครับผมก็ถืออยู่แต่ผมก็บ่ได้หลาย
อ๋อจะเอาเป็นกระสอบพุ่นบ่ติค่อยสิว่าหลาย
แต่ ก็สิว่าได้หลายติ
ได้โอ้ มันก็ได้บ่หลาย
เออๆๆเอา
บ
อีหลี
บ่ได้บ่ห่ลายก็บ่ต้องบอกก็ได้
ตีเพิ่นบ่เคยซื้อหลายปานนั้นจักเที่ยอย่าง
อืม
ครับ
หลายก็คือ50คูณ50เท่านั้น
อื
ครับ
ม
เพิ่นก็ได้ส่ำนี้ล่ะของเฮาบ่ได้ลงหลายเนาะ
ครับ
อืม
ได้บ่หลาย
ให้เพิ่นถือเอาเปียง
ฮะ
อันนี้งวดที่แล้วที่ฟันน่ะ
นี่งวดที่แล้วแหม
ครับงวดที่เราที่ฟันนี่ครับ
แม่ยายแข้งตั้งขึ้นซะเออๆมันค่อย
เอาซั่นเอาค่ะ
ก็เลยตีใส่นี่ครับ
เห็นหมด เอาพับยกขึ้นมาติ เออ
ครับตีม้าเป็นสี่ตีนี่เป็น
ยกขึ้นมา
เอายกขึ้นอีกแน่เพิ่น
แปด
ยกขึ้นจักหน่อย
บ่เห็น
ครับ
อันนี้คืองวดที่แล้วมันบ่ตีที่ตีฟันน่ะ
ครับ ครับ
นี่งวดที่แล้วค่ะ เขาโต๊ดเขาสามตัวนะ
ค่ะเพิ่นได้บ่หลายเนาะ
ครับ
เพิ่นบ่ได้หลาย
เฮ็ดตรงๆดูติ
ครับ
ก็ปกติแล้วเพิ่นก็บ่ได้อันนี้หลายอยู่แล้วนะ
เออ อืมเพิ่นบ่มั่นใจ
ถึงเลขมันหลายตัวนำนะครับก็เลยบ่อยากบอก
แม่น
โอ้ก็เลยบ่อยากบอก
นี่ล่ะเลขก็บ่ถือว่าหลายตัวดิเท่านี้หนึ่ง
สามตัวสามหางแล้วลองถือว่าเปียงคุ้มอยู่ดิ
แม่น
ครับมันเลขหลายตัวนำก็เลยบ่อยากบอก
อื มก็เลยบ่อยากบอก
ครับ
อันนี้คือของงวดที่แล้วเนาะ
ของงวดที่แล้ว
อัน
ฝันคัก
ครับ
นี้งวดที่แล้ว
ฝันแน่ก็ว่าแต่ว่ามั่นใจ
ครับ แล้วก็
ออกคักบ่บาดนี้
ออกคักอยู่ครับ
ออกฮอดสามตัวพุ่นละ
<laughs>
ก็เกียบบ่รอดคือกันครับผม
คักบ่คัก
บ่โอ้เอาบาทนี่งวดนี่
ก็ได้ รุ่นใส่หาเก้านี่ผมน่ะงวดว่าเนี่ยรุ่นใส่หาเก้า
บู๊ยคันออก 59นี่บ่มีหม่องจ่ายพุ่นละติ
ครับคันว่าหาเก้าผมสิได้หลายอยู่
โอ้หนักตัวนั้นเอาลงซะค่ะบาดนี้
ครับ
โอ้เพิ่นไปหนักทั้งพุ่น
ครับอายุลุงน้อยหาเก้า
อ๋อ
คือได้จั่งใดจังค่อยเอาแปดมาใส่เนาะ
ว่าพระอันนี้
โอ
โอ้พระเป็นแปด
้เพิ่นตีพระ
พระเป็น
ต
เป็นแปดเป็นีเจ็ด
แปด พระ
เลขแม่นแต่ดิ
ผมตีเป็นแปดเป็นเก้า
มันธรรมดาดิ
ตีเก่งเนาะ
ครับ
เอาบัดนี้เฮาก็สิมาของงวดนี้ตัวบัดนี้
ของงวดนี้
เพิ่นว่าเพิ่นได้แล้ว
ฝันแล้วติ
ครับ
ฝันคักจนได้มาอย่างด่วนเล่นบ่ฮ้อนๆน่ะเป็นหยังคือบ่ถามมื้อแลงสนิต
ครับ
ตั้งิใจมาบอกโดยตรงว่าซั่น
ตั้งใจญาติมาท่าน
บู๊
มา
ยคือคักแต่ FC
ครับ
<laughs> งวดที่แล้วบ่ให้กันงวดนี้ตั้งใจมาเลยย่านบ่ทันกับ
ครับ ครับครับ
พาแดดพาฝนมาเลยวันเถาะ
ครับครับ
ย่านบ่ทันย่านออกก่อนย่านเต็มก่อน
โอ้ย่านหนีก่อนบ่ย่านไปทางอื่นก่อนแม่นบ่
ครับ ครับ ครับ
เอาบัดนี้ฝันว่าจังไดคือคักคือแน่จนได้บุกบ้านจนได้มากลางแดดกลางฝนแท้บุกบ้านเสี้ยนน้อยเลยแหม
ฝั นว่ามียายผู้หนึ่งล่ะ เอาดอกบัวมาขายให้ เพิ่นก็เฒ่าเนี่ยแล้วนั่นล่ะ
อืม ค่ะ
อายุเพิ่นก็ เครื่องคนกายเครื่องคนไปแล้วล่ะเลยคงเครื่อง กลางคนไปแล้ว
ค่ะ
เลยวัยเฒ่าไปแล้ววัยชราไปแล้ว
อ๋อเพิ่นเฒ่าแล้วถือว่าเฒ่าแล้ว
เพิ่นเฒ่าแล้วครับ
ฝันเห็นผู้เฒ่าซะเนาะ
ครับ
บัดนี้เป็นไดบัด
บัดนี้เพิ่นเอาอั่น ดอกบัวมาขายให้ คือยังวันพระนี่ล่ะ
อ๋อ
เพิ่นเลยเอาดอกบัวมาขายให้
ค่ะ
ผมก็ว่าสิเอา
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าตีก็เป็นคนที่ขายดอกไม้อยู่แล้วแม่นบ่
ครับ ครับผมก็ว่าสิเอามาบูชาเอามาหยังนี่ล่ะครับ แต่ว่ามันได้หยิบดอกไม้จ้อย ฟันเราดับไปก่อน
เอาจะได้ว่าซั่น
ตื่นก่อน
โอ้
ตีท่านได้เอาไปดอกไม้นำเพิ่น
สร้างเอาแล้วแต่ว่าบ่ได้หยิบเอา
โอ้สั่งแล้ว
บ่ได้จับบ่ได้หยัง
บอกเพิ่นว่าข้อยสิเอาเด้อจังซี่บ่
ครับ
เอาอยู่ว่าซั่นบ่
เอาอยู่เอาอยู่ครับ
เออเอาอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ถือดอกไม้มา
เพิ่นเลยตื่น
บ่ได้ซื้อดอกไม้มาเพิ่น
จ่ายเงินแล้วไปหั่นนี่
เงินก็บ่ได้จ่าย
บัดนี้ดอกไม้กำเท่าไหร่ติ
บ่เคยซื้อเด้อดอกบัวผมก็บ่เคยซื้อจักเที่ย
แต่ว่าอยู่ในฝันก็บ่ทันได้จ่ายเงินแม่นบ่ค่ะ
อยู่ในฝันก็บ่ได้จ่ายเงิน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าหันตกลงกับเพิ่นว่าเอาแล้ว
สิเอา
ครับ
สิเอา
ค่ะ บาดที่นี่ไปจั่งใดบัด
บัดนี้ผมก็
ตื่น
รู้อายุเพิ่นอยู่นั่นแหล้ว
อ๋อ
อ๋อวันนี้ก็เลยมาตีใส่อายุ
ตีใส่อายุเพิ่น
อ๋อ ส่วนใหญ่ตีฝันสิออกนำอายุคนเดะเนาะ
แม่นตีเลขแม่นคือกันดิตีก็ได้
ครับ อายุนี่
งวดว่างหั้นออกอายุบ่
สิบ่ได้ออกอายุอยู่นะครับแต่ว่ามีแปดเข้ามาเกี่ยว
อ๋อแม่นนั่นแหละ
วังหันน่ะเนาะ
ครับ
อืม
ก็มีพระนั่นเด้
59 59เอาแปดมาใส่
เพิ่นก็เห็นพระนำเด้
อืม
ครับ
ก็เลยเอาแปดใส่นำ
ครับ
หวดก่อนเว้าถึงเรื่องหวดก่อนเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็คือเก่า
งวดนี้ผมก็ว่าเรา37บัดนี้ผมเป็นห้าผมเดี๋ยวหาใส่
โอ้จกเพราะว่าเจ้าของสร้างดอกไม้
เนี่ยคือเอิ้นยายสันบ่ทันเฒ่าที่37น่ะ
73
โอ้เออโอ้73เฒ่าแล้วสันเฒ่าแล้ว
73 เพิ่น
ครับ73
เอาหาไว้ท้าย
จ้ะ
ก็เลยเดี๋ยวหาไว้ท้าย
อืม
อายุเรา73 74
ย่างบ่
ครับ
เอาสิเอาคืนเอาลงไว้เห็นบ่นี่
เอาขึ้นเอาลงไว้
73 74
ครับ แต่ว่า73น่ะผมสิใส่หา อีหยังอีหยัง อีหยังที่เกี่ยว กับเจ็ดนี่ผมใส่หาเลย
อ๋อเอาหา
ผมเตียวหาเอาหาไว้เลยเพราะว่า
เอาหาติด
อยู่ในฝันนี่ผมเป็นผู้ชายส่วนมากก็สิมีหา
อ๋อ บ่ธรรมดาเด้อตี
ครับ
เลขนี่
อันดอกบัวนี่บ่ได้เอามาเกี่ยวของมันบ่ได้ตีบ่
ดอกบัวไว้เอามาเกี่ยวข้อง
บ่
แต่ว่าคันเกี่ยวข้องก็มีสามอยู่เพราะว่าดอกบัวมันมีสามดอกเด้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นั่น
โอ้
โอ้ย
เพิ่นเอาเป็นกำๆมาให้จั่งซี้บ่สามดอกโอ้
เออครับ ครับ
อืม เกี่ยวกับสามอยู่
ก็เลย37นั่นล่ะ34ก็สิรองลงมาเป็นตัวกัน
โอ้อายุยายน้อยเนี่ยอายุ73 74ปี
ยาย
บ่มันยายน้อยดิ
ยาย ยายไอ้หนูสง
โอ้ยายหยังเกาะ
ยายหนูสง
ยายหนูสง
ยายชื่อว่าหนูสง
ครับ
เอ้า
มันชื่อว่าหนูสง
บัดที่นี่
ตีก็เลยว่า
เพิ่นมาจากไหนหั่นผู้เพิ่นมาขายน่ะ
เพิ่นก็ขี่รถซาเล้งมาแหล้วครับ
โอ้ซาเล้งโอ้พวกขาย
ครับ
ซาเล้งก็ถือว่าเป็นสามอยู่ดิซาเล้ง
ดอกไม้ บ่
ป้ายทะเบียนรถเพิ่นก็765
มันมีจักเลขเลขซาเล้ง
มีสามตัว
มีสามตัวนึงบ่
765
765
ครับ
โซ่เลยบ่เลข
เอา ปกติเอาคือจังเฮาไปหาพ่อเรื่องเนาะของพ่อเรื่องคือมีสี่ตัว
อันนี้มีสามตัวเลยครับ
ก็เลข ของเพิ่นมันมีสามเด้
บ่
ครับ
เฮ็ดจั่งใด
โอ้มันบ่คือกันบ่ซาเล้ง
บ่คือกันเด้
ครับ
โอ
เพราะกล้วยซอเสียต่อเต้านี่แหละครับ
้ โอ้ก็เลยบ่รู้จักแหมนี่ถาม
นั่นล่ะ
ครับ
หาความรู้จักซื่อๆดอกค่ะ
ครับ
เลขรถมันตัวใดก็ตี
765
บ่อยู่ตัวหน้ามันตัวใด
7
แล้วก็แล้วมีตัวหนังสือ
7
บอก
ครับคอควาย สอเสียต่อเต่า
โอ้คอควายสอเสือต่อเต่าแล้วก็มี เลข
แล้วก็มีเลขตรงนี้เลยครับ
65
ครับ
โอ้
765
นี่เด
เลข7 อยู่ตัวหน้า
้
ครับ
แล้วก็มีตัวหนังสือ3ตัว
ครับ
แล้วก็มีเลข2ตัวอยู่ท้าย
ครับ
โอ้แม่นละแม่
บัดนี้หกกับเก้าน่ะตัวเดียวกัน
โอ้
ผมก็เลยให้กันไว้เป็น795
โอ
95
้ ติ
ครับ
นั่นละถือเลย
ครับ
ช่วยเพิ่นเบิ่งแหน่
จับท้องเที่ยงเอาขึ้นจักหน่อยติเอาขึ้นนี่ละเออประมาณนั้น
ครับ
พอละเออนั่นแหละ บาทนี้
ครับ
เอาออกข้างๆจังน้อยนะหันเห็นตีน้ำในเปียง เอาบ่
เอาไปใช้ก็เอาไปเออเนี่ยอย่าเอาไปไกลข้างไรละ
เออ เอาออกข้างน้อยน้อยเดียว
เอาไปข้างน้อยๆนั่นไม่ต้องข้างละเออติดหนังซะละโอ้ยตีเอ้ยตี
<laughs> เปลี่ยนไล่ตาซุ่มหนึ่ง
ไล่ตายเด้ FC ว่าโอ้ยแม่สิฮักนี่ป้านี่
อืม
เอาบาทนี่ อันนี้คือตองวดของตีเนาะเสียหน่อยเนาะ
ครับต่องวด
ค่ะ
ค่ะ งวดจากงวดที่แล้วเพิ่นเข่า3ตัวโตดเนาะ
ครับ
3ตัวโตดแล้วบัดนี้งวดนี้เพิ่นมาฝันอีกแล้วต่องวด
ครับ
ก็มี735 537ได้บ่
ได้ได้เบิดแต่ว่า
โอ้
ได้ครับ
ติดหา
5 573ได้บ่เอาหาไว้ทั้งหน้าได้บ่ติ
ได้ครับ ได้ครับ
เพราะว่างวดว่าหันเป็นโตดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ได้เบิด
ได้หมดครับ
ขอแต่ว่าติดหา
ค่ะ ค่ะ
ตี
735
อืม
แล้วก็765
ครับ
เพิ่นว่าเลข6บัด5มันหันขึ้นหันลงเพิ่นได้บอกว่ากันไว้ในเด้อว่าซั่น
ครับ
795ว่าซั่น แล้วก็เลข3 5เป็น4ว่าซั่นเพิ่นว่า อายุของยายคนที่เอาดอกบัว3ดอกเป็นกำละ3ดอกมาขายให้มีอายุ73หรือ74ประมาณนี้มันบอกค่ะเพิ่นก็เลยกันไว้ก็เลยให้745นำว่าซั่นค่ะ
ครับ ครับครับ ครับคันผู้ใดมักวิ่งนี่วิ่งเจ็ดเพราะว่าหยังติ รถซาเล้งก็เจ็ดคนก็อายุเจ็ด
โอ้
73
โอ้
ครับก็
ให้วิ่ง7บ่ติ
ครับ
โอ้ยบัดนี้ให้ฮอดตัววิ่งเด้อค่ะ เมื่อผู้ใดอยากเอาหามาไว้ทั้งหน้าก็เอามาได้เนาะ
ครับ
ขอให้ติดหา
เพราะว่างวดว่างหันมันกระโตดมันตัวใดเหอเสียหน่อยเบิ่ง
ครับ
ว่างหันบ่
ครับ
895
895มันออก598เห็นบ่มันออกกลับขึ้นนี่
ครับ
ปีนคืน
ครับ
นั่นเด้ งวดว่าหันเอาเบิ่งน้ำแน่งวดว่าหันเอาตีถือ2อันนู้ตี
อ๋อ
ครับ
เอา
นั่นโอเคบ่บาด
นั่น อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะค่ะนี่
ครับ
งวดวันที่16เพิ่นให้895มันออก598มาที่นี่สำหรับงวดนี้เพิ่นให้735ปัญหามันเป็น573อีกคือเก่าเนาะค่ะ เอาเบิ่งแล้วก็ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ FC เบิ่งแล้วก็ให้พิจารณาเบิ่งดีๆอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะเสียหน่อยเนาะ
ค่ะ
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น
แต่ว่าของตีนี่เข้ามาแล้วต่อกันจากปีใหม่มานี่ สองงวดงวดนี้คืองวดที่สาม
ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นบอกคนอยู่แต่ว่าเพิ่นคำบ่ทันได้คักใจว่าซั่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ซื้อแต่ว่างวดบางหันเพิ่นได้อยู่
ครับหมากัดมาก็เลยบ่
บาดที่นี่ งวดนี้มั่นใจค่ะจนว่ามากลางแดด
ครับ
บุกบ้านเสี้ยนน้อยเลย
ครับ
ตัว มั่นใจปานใดติ
กี่เปอร์เซ็นต์
มั่นใจว่า ในสามตัวนี้ ต้องมา ตัวมาตัวใดตัวหนึ่ง
ต้องมา จักเปอร์เซ็นต์ติ
ต้องมาชุดหนึ่ง
ต้องมาตัวใดตัวหนึ่ง
เอานี่ลงซะ
อ๋อต้องมาชุดใดชุดเอา
เอาอัน
ครับ
ตัวเก่าขึ้นอ่ะเอาตัวเก่าขึ้นซะ
เก่าออกซะบัดนี้เพราะว่าเพิ่
ครับ
นบ่เห็นชัดมันงอ
เออเพิ่นสิงง ค่ะเนี่ยอันนี้เป็นเลขของงวดนี้เนาะเจ้าหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาบาดนี้โอ้ยวินเด้ นั่นละติ่งรู้ปวดเลยวินไหมค่ะเอา
สามตัวก็มีน้ำกันนี่ล่ะเนาะ
สี่หางเนาะ
สี่หาง
จริงๆแล้วมันเป็นเลขสองหางแต่ว่าเพิ่นกันไว้นะ
ครับ
ตัวเต็งมันคือ735กับ765
ครับ
ให้คือว่าอยู่ในนี่หมดแล้ว
จ้าแต่ว่าอยู่ในนี่ว่าซั่นว่ามั่นใจว่าสิออกชุดใดชุดหนึ่งว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
ตีว่า
ครับ
จักเปอร์เซ็นต์
ครับเปอร์เซ็นต์นี้
เต็มร้อยบ่
บ่คันว่าจักเปอร์เซ็นต์นี่ผมว่า
อย่าให้ว่าเถอะ
คันเจ็ดนี่ผมรับประกันเลยว่ามา
อ๋อตีบอกกล้า
ค่ะโอ้
คันเอาแต่ตัวเดียวเอาตัวเดียวนะ
รับประกัน
เจ็ด
ค่ะ
เอาแต่ตัวเดียวนะ
เจ็ดตัวเดียวมาแน่
ค่ะ มาแน่นอนว่าซั่น
ครับ ครับ
เพราะว่าตามเมืองนี่มีเจ็ดเบิด
แล้วว่า เจ็ดมดสู่โตเพราะว่าเพิ่นมั่นใจเลขเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาหันเอาลงซะ
เอา เวลากะ
ค่ะ
หลายเดี๋ยวดิ
ค่ะ
ก็สิรบกวนตีเท่านี้เท่านั้น
ครับ
แม่นจ้ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณตีหลายๆ
สำหรับ ตีมาแบ่งปันแนวทางให้ FC เด้อ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ